อยู่กองล่างเฮือนเพิ่นโอ้มีอันบ่อนนั้น ลกไก่ป้าหมูเพิ่นโตใหญ่เนาะโตอ้วนเลย นี่เลยเนาะเออเป็นตะเกิดเลยแม่นบ่ ป้าโต อันบ่อนนั้นย่างไก่อะลกไก่หลายเลยป้าทุกคนสองสี่หกแปดแปดโตไก่เพิ่นเนาะ แปดอันแสดงว่าไก่นี่แปดโตโลดอยู่ในเก้าทั้งตัวนี้เนาะทุกคนเนาะเป็นหมูกี้หมูลาดหมูสายพันธุ์พื้นเมืองอะนะโอ้ ตัวอ้วนเลยทุกคน สาบานสั้นน้อย เอ้าผู้ใดอยากมาเป็นเคยก็มาเป็นได้เด้อตามมาจีบมาลงเพิ่นกันเพิ่นสิมักหั้นนะ สบายดีทุกคนเนาะสบายดีทุกคนที่ติดตามช่องของลัดคนเดินทาง ตอนนี้ลัดคนเดินทางก็เดินทางมาฮอดหมู่บ้านจากหมู่บ้านอย่างซะน้อยเออซะน้อย เมืองสิโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะซึ่งเป็นหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่าบลูที่อยู่ห่างไกลซอกลีกเนาะจากตัวเมืองจากนี่ครับตัวเมืองก็ประมาณอู้น่าจะประมาณสี่สิบกิโลเมตรเนาะความไกลเนาะทุกคนเนาะและหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ว่าบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์มือถือเนาะถือว่าบ่มีทุกคนเลย แล้วก็ไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าน้ำประปานี่โอ้ยบ่มีเนาะทุกคนบ่เอ่ยถึงเนาะอยู่เขตนี้พระเจ้าอาศัยอ่าแผงโซลาร์เซลล์เนาะในการใช้ไฟฟ้า แผงโซลาร์เซลล์ที่ว่าสร้าง อ่าพลังงานไฟฟ้าหรือว่าผลิตพลังงานไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์อะนะจากดวงอาทิตย์หรือว่าดวงตาเว็นเนาะทุกคนเนาะ รับใช้ให้แก่แต่ละครอบครัวเฮือนเนาะแต่ว่าบ่คู่เนาะมีแต่หลังคาเฮือนหลังนี้แหละมีอะนะทุกคนนะบอกกระแพงใหญ่เติบเพิ่นซื้อจากตลาดเนาะเพิ่นซื้อเองเพิ่นแล้วเอามาใส่เนาะ อันนี้ อ่าแม่เฒ่าเพิ่นกำลังมาเด้ หาผักหาหญ้าเนาะ อยู่ป่าอยู่ดงและอยู่แคมห้วยอยู่นี่ก็สิเป็นห้วยน้อยๆเนาะเดี๋ยวเฮาสิเลาะแคมห้วยนี่ไปแล้วก็เป็นเส้นทางเลาะแคมห้วยไปเนาะ ลอดกงไม้กงตอกลอดพุ่มไม้พุ่มตอกเส้นทางนะแต่ว่าลมกับรถใหญ่เนาะ พวกเราก็เดินทางมากับทีมงานของประดับดินเนาะมื้อนี้ ก็อาศัย <laughs> ขี่รถนำเพิ่นเนาะ ก็เป็นหมู่บ้านเก่าแก่เนาะหมู่บ้านนี่นะทุกคนเนาะสังเกตเห็นต้นไม้ใบหญ้าเนาะ นี่นี่ ต้นมะพร้าวหรือว่ากงมะพร้าวนี่เนาะ มันที่สูงขนาดทุกคนเลย คุณ โอ้นเห็นบ่เป็นหมู่บ้านเจ็ดหลังคาเฮือนเนาะ เจ็ดหลังคาเฮือนแปดหลังคาเฮือนทุกคนเลย นี่แล้วก็หมู่บ้านนี้ยังอาศัยการตำข้าวโดยโคกมือทุกคนเลย นี่ เพิ่นยังตำข้าวแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเศร้าตำแล้วเนาะ คือสิแม่น พักผ่อนเนาะตำแล้วแล้ว ตำข้าวนี่ตำมันมือก็ได้บ่
บางเทื่อก็ตำมืดมือแล้ว
โอ้ บางเทื่อก็ตำมันมือเนาะตำยามใดก็ได้บ้านเฮาเนาะอ๋อโดยโดยโดย <laughs> โคกโคกไม้นี่ทุกคนเห็นบ่ เด็กโคกไม้ สามสี่โคกตั้งเล่นๆกันมันฮอดยามตำแล้วมาตำนำกันอยู่นี่มาจังม่วนเนาะ <laughs> ตามเห็นว่าเอ่อบาลัด ได้เดินทางมาอยู่เขตนี้เทื่อนึงแล้วเนาะทุกคนเนาะเดินทางมาฮอดนี่นะ แล้วก็อยู่เทิงนั้นเพิ่นมีการเอ่อซุ่มแซวกันเนาะ การอ่าสร้างสรรค์กัน กินเหล้ากินยาเนาะเพราะว่า นี่พระเฒ่านั้นเราว่ามีอันนั้นพี่น้องเนาะเคยตาดองอะนะเพิ่นมาเยี่ยมมายามอะนะแล้วก็จะเป็นได้รับต้อนรับจับโจมกันเนาะโดยสุรานารีหั้นนะอันนี้คือฮีตของประเพณีเนาะวิถีชุมชนอยู่เขตห่างไกลซอกหลีกก็คือหมู่บ้านสะน้อยแห่งนี้เนาะทุกคนเนาะเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าใช้ชีวิตติดพันกับธรรมชาติหลายที่สุดเนาะทุกคนเนาะหมู่บ้านเป็นเอ่อหมู่บ้านมีความเป็นธรรมชาติหลายที่สุดเนาะแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่กลางหุบเขาเลยเนาะมีภูผาป่าดงอ้อมรอบอันนี้ก็เป็นเส้นทางเนาะเส้นทางลัดมาจากอ่าบ้านดงสวรรค์ทุกคนเส้นทางเป็นเส้นทางน้อยๆเนาะกำลังมีการอ่าทะลุทะลังคือเห็นรถดุดเพิ่นรอดุดเนาะเพราะว่าเพิ่นสิมาเอ่อเอาเป็นหยังว่าเพิ่นปลูกไม้วิกเนาะมีมีสวนไม้วิกเนาะอยู่ทางในเพิ่นนะทุกคนนะเพิ่นก็สิเข้าไปเอาไม้วิกเนาะอยู่หั่นเนาะเดี๋ยวบ่ลักก็สิพาทุกคนย่างเลาะๆเนาะอ้อมรอบหมู่บ้านเนาะว่าบรรยากาศภายในหมู่บ้านเนาะมีหยังน่าสนใจและจุดไฮไลท์ของหมู่บ้านเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะก็สังเกตเห็นต้นอันนี้เนาะต้นมะละมุดนี่ต้นมะละมุดต้นมะยางนี่ต้นบักใหญ่ในหมู่บ้านนี่ทุกคนเลยเดี๋ยวรัดสิพาทุกคนย่างเลาะๆไปเนาะหมาก็เห่าไล่ก้นอยู่ท่านผู้ชม <laughs> โอ้สังเกตเนาะมูลงัวมูลควายเนาะขี้งัวขี้ควายหลายเนาะอยู่กลางบ้านเพิ่นทุกคนเลยเพิ่นเลี้ยงสัตว์หลายขนาดได้นี่น่าจะเป็นตอนกลางคืนเนาะทุกคนเนาะโอ้น่าจะเป็นตอนกลางคืนสัตว์มันเข้ามานอนนี่เวลาพอหุ่งแจ้งแล้วมันจึงไปหาอยู่หากินเนาะประมาณนั้นขี้มันเต็มอยู่นี่ก็ดีจังนึงเนาะสบายฮุบไปใส่ผักใส่หยังหั้นนะก็ทำเลหมู่บ้านเนาะก็เป็นลักษณะแบบนี้เนาะแต่โน่นๆอยู่ได้บ่เนี่ยแต่ว่ายังอยู่ในกลางหุบเขาอยู่ตอนนี้ฮะอยู่ห้อมภูห้อมผาเนาะภูผาป่าไม้สิอ้อมรอบเลยกับเป็นหมู่บ้านที่บ้านน่าอยู่อยู่เนาะทุกคนเนาะอืมโอ้สบายดีอีนาง <laughs> เฮ็ดหยังฟันหยังน่ะ
โอ้ตาย่านได้
<laughs>
สิบ่ฟันอ้ายบ่ฮะบ่บ่มีฟันอ้ายบ่
โอ้ <laughs>
ยัดเอามีดฟัน
โอ้โคกนี่ใหญ่คักเลยเนาะโคกตามขาวบักใหญ่ทุกคนฮะ <laughs> สบายดี เฮ็ดกินแลงกับหยังเด้อมื้อนี้เนาะ จะพาทุกคนย่างเลาะๆไปทางไหนเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ที่ว่า อยู่ติด กับ ความเป็นธรรมชาติหลายที่สุดเนาะ เป็นลักษณะบ้านเก่าบ้านแก่เนาะ ว่าเป็นหมู่บ้านที่ว่า เอ่อบ่กว้าง ปานใดเนาะมีเพียงหกหลังคาเจ็ดหลังคาเฮือนเนาะ อยู่กองล่างเฮือนเพิ่นโอ้มีอันบ่อนนั้น ลกไก่แม่ฟักไข่หั้นนะ บักหลายๆเนาะเพิ่นเอาไว้อยู่หั่น มันก็สิไข่อยู่หั่นแล้วตะเบิ่งทุกคนนะ เดี๋ยวเราเลาะไปทางพุ่นนี้เนาะ อู้เจ้าบ้านนี่หลายขนาดงงงักงงักอยู่ <laughs>
ให้หลานก็มาเดี๋ยวหลานจะบ่คบกัน
โอ้อันนี้เป็นยังนี่แม่ ตาเป็นตะเกิดบ่นี่
แม่น
เป็นตะเกิดพุ่นเลยบ่นี่อ๋อ เราเห็นหุ่งอยู่บ่เบิ่งนี่
บ่เห็น
บ่เห็นเลยบ่
สมัครอัน
อ๋อ
อัน
ลูกเจ้าบ่แม่
แต่ดง
บ่แม่น
กัน
อ๋อเฮือนเราอยู่พุ่นอ๋อ
ไม้ไปเอา
โอ้โดยโดยเป็นอันนี้เลยเนาะ
เอา
เออเป็นตะเกิดเลยแม่นบ่
หยังหยัง
เออคุณตรังมอกซอย
อ๋อ
ไปเป็นแต่เก้าเลยนะเมื่อเลย อยู่อุ้งอุ้งเนี่ยอยู่อยู่อุ้ง
อ๋อ
บ่ได้ปะ
เช้าถึงตะกลอนเอาในท้าย
ยังบ่ได้ปะ ได้แล้ว
โอ้
ท้ายน้ำท้ายน้ำ
อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่
ผู้หญิง
ผู้หญิงคือผู้ชาย
น้อย
ทีมงานของเฮากำลัง
น้อย
แจกครับ นี่ น้องน้อยเพิ่นกำลังมาแต่อาบน้ำอาบหยังเนาะ อากาศมันร้อนหลายได้แล้วบ่ผู้นั้นได้แล้วบ่ <laughs> ได้ครบแล้วล่ะว่า <laughs>
แล้ว อยู่บาท
ผู้นั้นหากเอาผัวใหม่บ่ผู้นั้น
หลานให้เจ้าห้างเบิ้ลมา
ได้ลูกจักคนแล้วเจ้า
ในห้าง
สาวแม่ฮ้างบ่เออ เขาเอิ้นว่าสาวลูกติดเนาะได้ลูกจักคนแล้ว
สอง
โอ้ได้ลูกสองคนเนาะ สาวลูกสองโอ้ชื่อได้หั่นน่ะ
วาด
ชื่อวาดโอ้สาววาดสาวบ้านสั้นน้อยเอ้าผู้ใดอยากมาเป็นเคยก็มาเป็นได้เด้อตามมาจีบมาลมเพิ่นกันเพิ่นสิมักหั่นนะ <laughs> เอาขอบใจขอบใจ โอ้เฮือนน้องน้อยผัวอันตาบอดนะเนาะ เสียตาอยู่หั่นทุกคนเลยแต่เฮือนหลังนั้น อยู่ในแคมป์บ้านฮะ โอ้ อยู่จุดนั้นเนาะ ก็สิสังเกตเห็นโคกตำข้าวเนาะทุกคนเนาะนี่ อันนี้คือโคกตำข้าวเพิ่นเนาะ โคกตำข้าวด้วยมือหั้นนะ โอ้ ป้าหมูมันโตใหญ่เนาะโตอ้วนเลย โอ้อันนี้ก็โคกตามข้าวเป็นความไวเนาะ ป้าโต อันบ่อนนั้นย่างไก่โลกไก่หลายดิป้าทุกคน ขออนุญาตเด้อ <laughs> ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อป้าโถสองสี่หกแปดแปดโตไก่พะเนาะ บอดพักไข่ แปดอันแสดงว่าไก่นี่แปดโตโลดอยู่ในเก้าทั้งตัวนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ หลังจากมันฟักไข่แล้วมันก็สิออกเนาะตัวใดที่มาอยากฟักก็เข้ามามามาฟักอย่างนี้ทางนี้ก็สิเข้ามาไข่ก็เนาะไข่แล้วก็ฟักเนาะ อันนี้ก็เป็นหมูกี้หมูลาดหมูสายพันธุ์พื้นเมืองนะโอ้ ตัวอ้วนเลยทุกคน คัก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  ราคาหลายเด้อระดับ ได้ละสองล้านสำนี้นะสองล้านกีบ โอ้ประมาณ สี่พัน บาทเนาะ ทุกคนนั่นก็คือภาพบรรยากาศรวมๆภายในหมู่บ้านน้อยๆหมู่บ้านป่าบ้านเขาเนาะ หมู่บ้านลึกลับก็ว่าแม่นเนาะ หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญแน่จักหน่อยเนาะแล้วก็เป็นหมู่บ้านชนบทอยู่กลางป่าลึกเนาะอยู่ห้องผู้ห้องผาบ้านนี่นะทุกคนนะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศเนาะก็สิได้ประมาณนี้เนาะทุกคนโอกาสนี้ก็ เดี๋ยวทีมงานของรัฐก็สิได้เดินทางต่อเนาะ adventure ไปต่ออีกกับประดับดินเนาะสิออกไปทางพุ่นแล้ว สู่บ้านดงสวรรค์พุ่นแล้วเดี๋ยวก็สิไปผ่านอีกหมู่บ้าน ที่หนึ่งที่สองที่สามเนาะเดี๋ยวคำมันบ่ค่ำก่อนเนาะทุกคนเนาะก็สิเก็บภาพบรรยากาศฝากทุกคนอีกเนาะ adventure ไปนำกันนั่นแหละ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเด้ออย่าลืมแสดงความคิดเห็นนำ เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปเนาะทุกคนเนาะ มา adventure ไปนำกันเนาะ ทุกคนอันนี้คือเส้นทางที่เราจะไปต่อหมู่บ้านต่อนาเนาะก็คือหมู่บ้านละจัด
บ้านลาจัด บ้านต่อไปคือบ้านลาจัดตอนนี้เป็น เวลาห้าโมงแลงแล้วทุกคน เนาะห้าโมงแลงแล้วได้เราบ่แน่ใจว่า จะเป็นจังไดเส้นทางต่อไปนี้ การเดินทางที่รุ่นอยู่ใด เป็นสาย เสียงดังติดๆเป็นรถเฮาอะ
แม่นแหละ โอ้เป็นอันนี้บัดนี้เนาะ
แม่นอยู่บ่นี่ฮะ
<laughs> เออ คือแคบแท้เนาะ
เอาอีหลีได้
โอ้ลืมถามเขาเนาะเมื่อกี้เนาะ หักกันเส้นทางตัวนี้แหละ เรื่องกันลงทำมาลงแต่ว่า เขาดุดอ่ะบ่แม่นตัวนี้นะมันมีตัวหนึ่งอีก
บ่เบิ่งแต่ห้อยรถอันนั้นมานะเบิ่งแต่ห้อยรถจกนั้นมา
หอยรถโจกอ่ะมันไปทางพุ่นนี่ได้ มันไปเส้นตัวนั้น เฮ็ดอยู่รถจักรเขาขี่มาเมื่อกี้นี่
เอาอีหลีได้นี่
อ่า
ทางคือแคบแท้
โอ้ย เดี๋ยวมันไปคัดเอาเนาะสีรถกัน <laughs> แต่ว่าได้เรื่องใดซอดไปเจอกันอยู่หั่นล่ะ แต่เส้นทางเก่าอะเส้นทางตัวนี้แต่ว่าตัวใหม่ตัวนั้นตัวเมื่อกี้นี่
ตัวไหน
พุ่นบอนบานเขามันมีทางขึ้นเบื้องขวามือกัน
แม่นป่ะ
เห็นรถจักรเขาออกมา
อ๋อเนาะเมื่อกี้นี่
อืม คิดว่าพวกน้องก็ถามเขาเลยได้ <laughs> หาก็บ่ได้ถามใช่เมื่อกี้นะ
บอกแล้ว
<laughs>
ปิดแล้ว อ๋อ
เออ เขาบ่ฮู้ภาษาลาวแถวนี้ส่วนหลายบ่ฮู้ เห็นบ่ซุมผู้หญิงเขาถามแล้วเขา จังตอบบางเทื่อเขาตอบข้อมูลเขาผิดอีกเนาะ เขาบ่ฮู้ ก็บ่ได้ติเนาะนี่ โอ้ตก อันนั้นบ่อนเพิ่นถางสวนเนาะเพิ่นสิปลูกมันต้นนะฮะ เพิ่นถางสวนอยู่ อยู่เนินภูเนาะ เสียที่แบตนี่นะจำกัด ชากนำก็บ่ทัน
พันทีกันโพด
อืมบ้านที่กันโพด
เดี๋ยวรถจักรรถตอกๆทำอะไรท่านี้
ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังลุยไปนำกันเนาะ
นี่คือเลาะไปตามห้วยเลยนี่
นี่ เส้นทางนี้ก็สิเลาะไปตามห้วยเลยทุกคนเลย เลาะไปเลย ถือว่าผจญภัยสุดๆแล้วตอนนี้เนาะ
โอ้
นี่
เลย โอ้
ก็สิมีกอไม้พุ่งไม้พางเนาะ เส้นทางนี่ก็เป็นเส้นทางน้อยๆเลาะตามห้วยเลยๆได้ทุกคนเลย <laughs> ผจญภัยสุดๆเลยนี่นะ ฤดูฝนในฝนตกในน้ำสิเต็มหมดเลยแถวนี้บ่สามารถไปได้เด้ แต่ว่ามันก็บ่ขึ้นดนเนาะประมาณชั่วโมงหนึงสองชั่วโมง
อ๋อเป็นน้ำป่าไหลหลากประมาณนั้นเหรอ
มันก็ลงแล้ว สไตล์นั่นแหละสไตล์น้ำป่าไหลหลากแหละ นี่แหละ ข้ามห้วยข้ามห้องไปแบบนี้เรื่อยๆเลย ออกฮอดพุ่นแหละบ้านละจัดพุ่นแหละ ละจัดตะนางพุ่นละ เส้นทางในเบิ่งคือบ่แม่นเส้นทางไปหมู่บ้านเนาะ ขอโทษขออภัยทุกคนเนาะแต่ว่ามันเป็นเส้นทาง ไปบ้านป้าก็ว่าแม่นเนาะทุกคนเนาะ มันก็สิเป็นอันนี้แหละ แต่ว่าเออรัฐกับทีมงานก็มักได้ มักวิธีการไปแบบนี้เนาะ มันท้าทายดีนะ adventure ดี นี่ ผ่านป่าผ่านดงพงไพรข้ามห้วยข้ามห้องเนาะขึ้นภูลงเขา นี่แหละครับสุด
ทาง ทางแบบนี้ที่เราเรียนมาก็คือมันได้สัมผัสออสเนี่ยมันออกมานี่มันที่ว่านะ
เออมาเจอกันอยู่นี่
เออเจอกันอย่างนี้ ทางแบบนี้ที่เราเรียนมาก็คือมันได้สัมผัสอ่าบรรยากาศธรรมชาติอีหลีอันที่สองก็คืออ่ามันจะเป็น <laughs> มันจะเป็นอ่ามันจะเป็นทางที่มันไม่ได้เป็นทางที่เขาเจ้าเอาหินไปปูนะ
แม่นแหละ
แล้วอันรถมันก็บ่ได้แบบว่า อ่ากระท่อนกระแท่นอหย่างไรนะมันก็จะเป็นทางแบบธรรมชาติ ธรรมชาติอีหลีนี่แหละ
ธรรมชาติเลย <laughs> วิถีชีวิตติดพันกับธรรมชาติและพวกเฮาเนี่ย <laughs> พาทุกคนลุยเลยโอ้ บ่ฟรีบ่นี่ บ่ฟรีแล้วเนาะบ่ย่านรถเฮาโฟวินข้างใน
พยานรถโฟวิน
<laughs> โอ้สูงเติบเนาะ
เบิ่งคือบ่เห็นไปทางใด
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงไป